ส่วนหนึ่งในพิธีเปิดร้านดองดองกิมาโกโตนิอาริกาโตโกไซมัสในโอกาสวันสำคัญและเพื่อแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับการโดริโอโอฮิโรอิตาชิมัส
ประธานเครือสหพัฒน์แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมวิชัยกุลสมภพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสหพัฒนาอิเล็กโทรโฮลดิ้ง จำกัดมหาชน ยังคงสร้างสินค้าดีให้กับคนไทยและ
としたいと思います。
ที่ 6 นะครับที่ เจ พาร์ค ศรีราชานิฮอนมูระในวันนี้
当にありがとうございます。
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามาดองดองดองกี้เจพาร์คศรีราชานับเป็นสาขาที่ 6 ของประเทศ
อีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งสองสาม น้องวัวเดี๋ยวออกนิดนึงน้องวัวออกนิดนึงออกได้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ皆様大きな拍手をお願いします。
ขอมองกล้องนี้นะครับขอมองกล้องนี้นะครับ
ไม่ได้ท่านนายกที่สร้างไม่ โอ้โหไม่รู้จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ปีหน้าไม่รู้
มีเขามีความคาดหวังเรื่องการตอบรับกระแสตอบรับจากคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
はい、まずはですね、このジェパークで出店するのは、どういう、この辺りの、お客さんたちですね、どういう期待しておりますか？どういう反応？
はい、やはり今まで週1回、行ければ、バンコクに行っていたものが、毎日通えるような形になりますので、日本人の駐在の方ももちろんなんですが、タイ人の方には、本当に喜んでいただけるんじゃないかなというふうに期待しております。
ครับผมก่อนอื่นนะครับก็คือจุดหนึ่งก็คือก่อนหน้าเนี้ยลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องแบบหาวันว่างนะครับช่วงสุดสัปดาห์เข้าไปถึงกรุงเทพนะครับเราก็หวังว่าตอนเนี้ยเราเปิดตรงนี้แล้วเนี่ยลูกค้าน่าจะมาได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าที่เป็นคนญี่ปุ่นอยู่แล้วอะครับก็คือเราก็หวังว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการมากขึ้นกับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่เฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับก็คือคนไทยเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้ามาสนุกสนานกับสินค้าของเราได้เช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้คนที่อยู่โดยรอบตรงเนี้ยครับมาใช้บริการที่นี่
งั้นให้โพสเชิญชวนชาวศรีราชาแล้วก็ชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะให้เข้ามาใช้บริการว่าเราเปิด 24 ชั่วโมง
ครับผม คิดว่าこちらには24時間営業してますね。そのことに、一応、この辺りに住んでいるタイ人も日本人もご紹介お願いいたします。
はい、まだ、パンデミックの、規制で、夜の営業とかは、まだまだ規制がある状態ですけれども、早く、もともとのタイの、状態に戻ってもらって、戻ってもらうことを想定して、24時間営業としております。それは、夜でも、急に、美味しいものが食べたくなったり、日本の商品を見たくなったりしたいお客様がいらっしゃると思いますので、長い営業時間として、対応させていただいておりますので、ぜひご来店をお待ちしております。
ผมก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ตอนนี้เรายังมีเรื่องตัวโคโรนาอยู่ก็จริงนะครับแต่ก็ตอนเนี้ยเรามีเรื่องปรับเรื่องของเวลาได้แล้วมีการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของเวลาไปนะครับก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยคือถ้าลูกค้าครับเกิดหิวขึ้นมาตอนกลางคืนเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีตรงนี้ที่เปิดดึกๆอยู่นะครับก็ ครับผมมาหาของอร่อยๆทานที่นี่กันนะครับ